ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม GTA San Andreas นะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นตัวละครจากเกมญี่ปุ่นนะครับ
เย่
ชื่อภาษาไทยเทพธิดาผ่าโลกแห่งเกมนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษน่าจะ Hyper Dimension Neptunia นั่นเองอ่ามีคนขอมานะครับผม อันนี้ตัวผมนะครับ พี่มอนก็จะเป็นเอ่อชื่ออะไรวะ บลังบลังเออ ชื่ออย่างกับภาษาฝรั่งเศส อีกตัวหนึ่งอันนี้เพื่อนผมอ่าลูกพี่
อืม ไม่รู้แต่กูไม่รู้จักนะว่าเป็นการ์ตูนอะไรแต่ที่รู้ๆคือนี่เบิ่มเบิ่มคือเรือ
เออ ตัวนี้ตัวนี้ชื่อว่าเวิร์ด อ่าชื่อแม่ง
คือเรือ
ภาษาฝรั่งเศสอะ ฝรั่งเศสแท้ๆเลย
อ้าวเออ
เอาสาวน้อยมาถือปืนนะครับ
เฮ้ย
เกมนี้
ฉันอยากไปเนี่ยเต้นเต้นเสาอะเต้นไอ้นี่เสาอะ
คลิปก็ไม่ได้ on air เลยสิ
เออว่ะ
เอาละวันนี้เราจะมาสวมบทเป็นสาวน้อยกันนะครับ
เออว่ะ
เออเราจะเป็นสาวน้อยแบบถือปืนถือถือปืนนะเออ
ไม่ จะเป็น
หา mission ก่อนนะคะ เพื่อนเพื่อน mission อะไรดีเพื่อน
เฮ้ยแล้วแต่เลย ใช่ใส่เต้เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เกือบทิ่มหัวกู
เดี๋ยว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 
พ่อมึงเหอะ แม่ง
นั่นอะไรอะคะ อ๋ออ๋ออ๋อบิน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 
เกือบโอ้โห เฮ้ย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 
เฮ้บิน พี่เขาจะบิน
เออ แม่งเมื่อกี้ใบพัดเกือบเกือบปาดหัวกูแล้ว
What
เออไม่ไปปาดว่ะเออ เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นว่ะเอาติดดาวเอาเอา เอา
เอ้ามันเป็นตำรวจเหรอ
เออว่ะมึงดูชื่อดิเออ L A P D อ่ะ
เอส เอ พี ดี
เออ S A P D
ลงมาล่ะลงมาล่ะ ลงไหมลงไหม
เฮ้ยเขาไม่ลงเขารีบเขารีบเขารีบไปชายแดนเว้ยเขาไม่ลงไม่ลง
ลงไหมครับ ไอ้ตัวนี้มาว่ะสี่โอ้โหมาสี่คนเลย
โอ้มันมันเอากำลังเสริมมาเฉียละ
เรามีปืนนี่กลัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงสาวน้อย นี่อย่ายิงสาวน้อยโอ้ยตัวกระเด็นเลย
ยิงเลยยิงเลยเออยิงเลย ก่อน
เออ นี่เนี่ย
เฮ้ยกูโดนเอ้ยเหี้ย
นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เฮ้ย
นี่เนี่ย
มึงดู
นี่เนี่ย ไม่รู้ไม่สน จัดการตำรวจก่อน่ไม่รู้ไม่สน
แม ง
อะไรเกิดอะไรขึ้น
กูโดนทับไงทำไมกูเล็งปืนไม่ได้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เชี่ยเลยเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้โบกี้รถไฟมันมาอยู่อะไรตรงนี้
นี่เตะแล้วกันเอาดิเอาดิ
มันขับได้ไหมเนี่ยมันขับไม่ได้ ลากได้ด้วย
กลับไม่ได้
ไอ้เรื่องมันเบาจังวะเฮ้
เออพ่อมึงทำจากกระดาษเหรอวะเออไปทำ quest ดิไม่ไหวแล้วไปดิ
quest เราก็มีนี่ไง นี่
quest อะไรเอ้า
quest ยิงตำรวจ
มึงหาผา โอ้โหมึงหาเรื่องอ่ะ
ทำไมมันเล็งไปตัวอื่นแล้วนั่น
เออมึงงงโอ้โห หลังแอน
หลังแอน
แอนเลยเมื่อกี้ บินแหละอาจจะบินแหละ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไม่กดติดไฟ
ไปติดตูดโอ้ยโอ
เฮ้ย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 ้
ยโอ้ย
นี่เอาไปแดกเลยตำรวจเหรอ
เฮ้ยขึ้นได้ด้วย
ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
เออ เอ้า
เอากูโดนอะไรอ่ะ
ไอ้โอ้ยควาย
เอ้า พ่อมึงกูโดนอะไรวะเฮ้ยกูอยู่ห่างนะเว้ย
ตายเองเลย ตายเองเฉยเลย
เฮ้ยกูอยู่ด้านบนเว้ยกูโดนอะไรอ่ะ
โง่จะบ่ายแล้ว ผมยังไม่ตายเลยผมยังบินอยู่เลยเมื่อกี้เอ๊ะตัวละครลูฟี่มันตายง่ายจัดเลยเฮ้ยขึ้นหน่อยดิเพื่อน
กู แม่งเอ้ย อ๋อก็เป็นสาวน้อยไงแบบนุ่มนิ่มอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นหน่อยโอ้โห
ไม่มีอะไรทำ เฮ้ยมาไง <laughs> ได้ยังไง
เอาหมดแล้ว อ้าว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  โอ้ยมันวนมันวนด้วยมันดิบอ่ะเฮ้ยพ่อมึงเป็นโตเกียวดิบเหรอเฮ้ย
นี่
ดูดิ
โตเกียวนี่ <laughs> ดูผมอะ
ดูดิเฮ้ย
เอียงเอียงเอียงหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยไปด้วยครับ
เฮ้ย
มันแล้วมันแล้วมันดิฟไม่เลิกด้วยนะ
เออ ว่าใช่ละว่าใช่แน่เลยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ดิฟไม่เลิกเลย
เออ
มากูดิฟด้วยมา
คือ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 คนก่อนอ่ะอ่าดิฟไปส่งเต้าหู้ใช่ไหม
เออเออ
แต่คนนี้ดิฟไปส่ง เอ่อผู้ป่วย ฉุกเฉิน
อ๋อ
อ่า
คนละแบบคนละแบบ
เฮ้ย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 นี่ผมเป็นสาวน้อยไอ้นี่โบกให้ตรงกลางอ่าเป็นไง
เฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ย
แล้วแล้วแล้วมันไม่คิดจะเลี้ยวทางอื่นด้วยนะ
เออมันน่าจะมันน่าจะหมุนอยู่งี้แหละ <laughs> เฮ้ยมันทำโดนัทได้ดิ
มึงจะวนอีกนานไหมเนี่ยพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
อู้ ของดีออกกดขึ้นไม่ได้มึงหลบไปดิเออ
ขึ้นดิ นี่ไงโอ้โหต่อยเลยเป็นสาวน้อยแบบไหนขึ้นดีเออขึ้นไป
ต่อยโอ้โหต่อยเลย เออ เออ
<laughs> น่ารักว่ะ <laughs> เฮ้ยมันทะลุผ่านคนหมดเลยโอ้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 ย
เออ โอ้เฮ้ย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  โดนเลยกูนึกว่ากูไปด้วยเนี่ยเอ้ยเออแค่มาแล้วโอ้อะไรวะ
เอ้ยลุยลุย เออโอ้
อุตส่าห์มีรถถังแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยลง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 
เฮ้ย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 พอมึงเถอะพอโดนไม่ได้กูติดเฮียเฮียกูติดเฮ้ยพ่อมึงเฮีย
ลง
เอาโดนรถชนซ้ำอีกเฮีย
ยังยังไม่ตาย
โอ้กูติดอะไรเมื่อกี้ติดโอ้ติดรั้ววะ
เอาต่อ
เอ้า โอ้โหแม่งโง่จัดไอ้เหี้ยโดดฆ่าตัวตายแม่งเอ้ย กูว่ากูโง่ที่สุดเลยนะไม่คนโง่กว่ากูอีก แม่งเอ้ย
คือ
โอ้อะไรวะ
คือตอนโดดก็ไม่ได้สังเกตว่าพื้นที่มันสูงโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออเฮ้ยตอนเกมผมก็ได้โดดนะโดนรถลากไปอ่ะ
เดี๋ยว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 
อุ้ย เอฟบีไอ เอฟ บี ไอ งบน้อยใช่ไหม
งบน้อยมา
เออใช่กูว่ากูว่าแล้วใช่
มา
ไม่มีโลโก้ไม่มีไซเรนไม่มีอะไรเลยงบน้อยไงงบน้อย
โอ้ โอ้ ทางอื่นไปทางอื่นเนี่ยเพื่อนทางอื่นหนีหนี
เอฟ บีไองบน้อย โอเคโอเคไปดิ
เอฟ บี ไอ งบน้อย
เออ เอฟ บี ไอ งบน้อย
น่ารักเชียร์
กูว่าแล้ว
เราต้องเป็นสาวน้อยปุ๊กปิ๊กน่ารักงูงี้งูงี้
เฮ้ยเฮ้ยหนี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 ก่อนหนีก่อน
มันจะยิงผมเหรอเนี่ย
เอ้ยมันแต่มันมันมันไม่ได้ตามนะดูดิ
ตามตามแต่มันหาอันเนี้ยเนี่ยเราบอกไม่ตามเนี่ยมันเรียกพ่อมาแล้วเนี่ยเฮ้ยยิงถึงด้วยโน
อ๋อมันเอาฮอมามันเอาฮอตามมา นี่ยิงเลย ถึงดีดูดิ
ทำไมตัวละครมันเดินเร็วๆวะแปลกๆเดี๋ยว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 
ต้องเร็วดิ เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย มันคืออะไร
มาไงอะไหนขอดูหน่อยของใหม่ครับ
เฮ้ย
ของใหม่ค่ะ
เล่นเลงไม่ได้นะเล็งได้ตัวอื่น
ไหนเล่นไม่ได้เหรอเออวะ
เออดูดู
ปากกูทำไม
เจียกู เอ้ยมันเอาตัวตุกโนสว่างมาแล้วนี่เร็วนี่เร็ว
แล้วดูมันวิ่ง
เอ้ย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 มันไม่ตามหากูด้วยเอ้ยเอ้ย
จับมาเลยครับคุณหน่วยสวัสด
ไปเลยไปเลยเอ้ยจับอย่าจับเลยจับขอร้องละ
จับมาเลยครับมันข้อหามัน
ขอร้องแล้วขอร้องแล้ว
มันร้ายแรงครับ
นี่ไงเอ
นี่
อ โอ้ระดับไหนแล้ว
เรามีเอามาอีกแล้วเอ้า ยังไม่ได้ลงเลยหน่วยสวัสดิ์บอกกูยังไม่ได้ลงเลย
ก็คันเมื่อกี้ไงงบงบงบน้อย ไม่มันคันเมื่อกี้ไงคันที่งบน้อยอ่ะ
ไม่มันคนละคันอันนี้มันคันใหม่ แม่งยังไม่ได้ลงเลย
ทำไมเหรอ
ตายเลย
เอ้า
ตายนี่นาที่
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยปั๊มเนี่ยเออเฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ ยอุ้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 ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอฟ บี ไอ ส่งด่วนเหรอ
เออส่งด่วนส่งด่วนเขามีแต่สงครามส่งด่วนนี่ เอฟ บี ไอ ส่งด่วน
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อืมนี่เออจะ
เฮ้ยพอพอมึงกับบาซิ่งเหรอปาดจัง
เย
นี่งบน้อย่ก็ก็แรงอยู่นะ
มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้โห
โอ
เปิดประตูดังงี้เลยเหรอ
้
นี่เหยียบเลย
โอ้ยโอ้เสียงปรับเลยเมื่อกี้
ใช่เหยียบเลย
อ่า
นี่ไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้จับ
เฮ้ยชอบปาดหน้าว่ะพวกนี้แม่งเอ้ย
ไม่มันเป็น เอฟ บี ไอ
อ๋อมันติดนิสัยจากกระบะซิ่งแน่เลยกูว่า
เนี่ยเห็น เอ้ยเจ้าเฮ้ยบัง <laughs> ตัวไม่กี้อะไรรถ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกินอะไร โอ้โหเฮ้ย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 มึงไปดิ
เออ มันจะมาระเบิดเรามันจะมาระเบิดเราโอ้คามิกาเซ่เหรอคามิกาเซ่เออพีชี่พีชี่
โอ้ โหมันมันพลีชีพเลยเหรอ เออมันพลีชีพเลย
มึงปิดประตูดิเพื่อนมึงจะเปิดทำไม
กูไม่ได้เปิดมาเปิดเองเว้ย
มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอดมันตอดมันตอดมันตอด
โอ
เอฟ บี ไอขี่เรือ
้
กูเกูเห็นมันขี่เรือ อะไรอย่าง
เอฟ บี ไอ ชาวประมงไง
โอ้ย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 
โอ้ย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 เหี้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้ได้อยู่
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ใครสั่งปูทำป่านนี้วะ
เอาเอาเอา โอ้ย
เอาอุ้ยอุ้ยหมุนเลย อะไรเมื่อกี้
ปิวเลยคน
เออ
ยังไง
ไม่รู้
เอาตายเลยเอา
เออมันน่าจะโดนโดนไอ้นี่แน่ลมลมลมพอแน่เลยโอ้ปิวแบบเหลือหลายตลบอ่ะอุ้ยด่าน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 
โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยมันมันดักเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมือ
เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นซีเจ
เร็ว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 เอ้ยกูติดเฮียอะไรเนี่ยโหอะไรวะเฮีย
กูเห็นซีเจซีเจซีเจ ซีเจซีเจอยู่ไหนซีเจเอาตายเอามีคนตาย
โอ้โห กูตายเว้ยกูตายแม่ง
ผมเห็นซีเจเมื่อกี้ผมเห็นซีเจ ไป
แต่ไม่รู้ของผมของผมคือเรือ
หาเล่นเล่น mission
คือเรือคือเรือวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
บ่นอะไร
ป่าป่ากูบ่นคนเดียวเว้ย
บ่น บ่นอะไร บ่นอะไร
บ่นคนเดียว
มีอะไรน่าเล่นเฮ้ยอันนี้น่าเล่นนี่นี่ เออเออเอออันนี้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
โอ้ แม่งไอ้นี้
อันนี้ได้ยิงปืนได้ยิงปืน
เวละ
ไปไปไป
มึงได้ยิงปืนแต่กูได้ลอยตามไอ้เหี้ย นั่นไงกูว่าอะไรเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิง <laughs>
กูตายพ่อมึง แม่ง
ได้ยิงปืน
โอ้โห
ได้ยิงปืน ได้ยิงปืนแล้วเกิดไหนก่อนเนี่ย
เออมึงอะได้ยิงแต่กูอะได้ศพอะแม่ง
มึง มึงได้อะไรนะ กูได้ยิง
มึงอะได้ยิงแต่กูได้ศพ
เออ
แม่ง
<laughs> น่าอยากเล่นนะ
ว่าแล้ว อ้าวมึงโอ้แย่ว่ะ
อยากเล่นนะ
แกล้งคนนี่ว่ะ
ไม่ไม่แค่
ดูมันปล่อยกูดิ
แหม่
โอ้โหพอมึง แม่ง นี่มันเหนือกว่าหน่วยจู่โจมเร็วอีกนะมึงปล่อยตัวแบบไม่มีเชือกอ่ะเหี้ย
จริงๆมันเล่นได้ไม่ใช่เหรอวะ
โอ้โห
เคยเล่นได้อยู่
เออเมื่อก่อนเลยนะตอนนี้กูไม่รู้อะแต่กูตายสองรอบเลยนะใหญ่เหมือนกันที่สามนะ
ไม่เล่นแล้วเล่นอันอื่นแทน
ใหญ่เหมือนกันที่สาม
Yeah, you know man enough?
เอ้า
Here, Carl.
อะไร
Satchel charges? Where the hell did you get them?
เฮ้ยกูเจอระเบิดเก็บก่อน
จะเดินไปไหน
กูจะเก็บระเบิดระเบิดอยู่ตรงนี้เนี่ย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 
มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออโอเค
นี่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู
อะไร
ไม่ไม่ออกไปก่อน ออกไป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 
อ่ะเอาไปอ่ะโอเค
ไม่อยากไกลเกินเดี๋ยวผมจะให้มันเห็นมุมกล้องเออ
เอาอยากแกะแกะแล้วอ่ะ อ่ะ
นี่นี่นี่ถอยถอย
อ่ะ ไป What
ได้ด้วย
เอาเดี๋ยวมันก็ตายดิ เฮ้ยลองดูดูน่าจะไม่ตาย
โอ้ยไม่ม
อ๋อนี่ไงหายแล้วเออหายแล้ว
ีไม่มีแล้ว ได้อยู่
กูโดนอะไร โดนวับ
<laughs> กว่าจะเล่นอะไรแผลงๆสักหน่อย แม่งเออเอาแปะเลย <laughs>
นี่ไงแปะเลย
ขวามือนั่นอะไรเขาทำอะไร
นี่ไง
เอ้า
มันโดนระเบิดอัดตัวแล้วก็
<laughs> เอ้ยอันนี้เจ๊เขาทำอะไรอะ
เอ้ย
Get out of my way.
เอ้ยมันยิงเลยดูดิ
นี่นี่นี่ ปาแปะแปะก่อน
เอ้ยมึงจริงจังไปเนี่ยมาทำ quest ดิ แม่มึงฆ่าไอ้คนไอ้คนเจ้าของ quest ได้ไงวะแม่เกินเร็วมาก
เล่นใหม่เล่นใหม่
You wanna rob a betting shop?
เอ้า
เอ้า
เฉยเล่นใหม่
โอ้บักอีกแล้วแม่งเอ้ยเมื่อกี้เล่นได้แล้ว
Carl. Satchel charges.
อย่าใช้ปืนเลยนี่เราใช้เออกลัวแบบตำรวจมาใช่ไหม
เตะกูอย่างเดียวเลย เออมันตำรวจมาอยู่แล้วไงแต่จะรอดออกไป ฮะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มึงรีบเฟลจัง
จริงๆ จริงๆยังไม่
พ่อมึงเป็นคนไปส่งพิซซ่ากลัวกลัวจืดเหรอกลัวกลัวเย็นเหรอ
เนี่ย กลัว
รีบจัด
ไม่บักแล้วไม่บัก
You wanna rob a betting shop?
โอเค
เดี๋ยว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 มันไม่ได้
อะไรตรงตรงๆดี
หันกล้องให้หน่อยดี
มันหันไม่ได้มันสุดได้แค่นี้แหละ
เนี่ยมันก็อยู่ที่เดิมเนี่ย
<laughs> มึงไปไม่วางตรงตรงผนังทำไมวะเออได้แล้วมั้ง
อ่าลองดูลองดู
ว่าคนตอนนั้นตายแน่นั่นเนี่ยกูว่าแล้วปิวมึงไปนั่งเองนะไปเลยเออนั่นแหละ
มุมกล้องมัน อ่ะ
เออเออเอออู้ตรงเป๊ะเลย
โอ้พอดีเป๊ะเลยโอ้ยสวย
เออ
ปุ่ม อ่า
เออ
About fucking time! You're a fucking slob!
Whatever, let's roll.
อุ้ยบาดตาอุ้ยบาดตา โอ้ย
ดีเลยอ่ะเพื่อน
<laughs>
ดีเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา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 เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยอะไรเลย นี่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 
ขึ้นขึ้นก่อนเมื่อกี้กูกำลังงงกับไอ้เมื่อกี้อยู่
ขึ้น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  เออเออเออแล้วก็ให้ให้นี่ขึ้นด้วยไปเลยไปเลยไปเลย
จริงจังนะเนี่ย
เออจังเลยไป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 เลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมวับขึ้นมันมันหอยมึงจริงจังปะเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มึงเห็นกูคว่ำไม่ได้เลย
แล้วบอกจริงจังแม่งเอ้ย
เห็นกูคว่ำไม่ได้เลย
เออดีดีดิเอาให้หนีให้ตำรวจหายก่อนอ่ะหรือไง
ไปไหนก็ได้หนีตำรวจไงเราก็ต้องหนีดิ
พี่ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย เอ็ม สิบหก มาเวละ
โอ้โห
เวแล้ว
โคตร โคตรโหด กูแค่ปล้นธนาคาร
เอ อ มีสายยิงแล้วเมื่อกี้
อันไหนบ้านเราเนี่ย
ขับดีๆดิ
ขวา
บ้านเราก็นู่นซีเจ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เอองั้นไปบ้านก่อนได้ไหมว่าบ้านที่เป็นบ้านบนโลกไม่ใช่ยมโลกนะกูขอละ
แรงต้องทางนี้ <laughs>
กูกราบละ
เอ้ยอันนี้จริงจัง
เอ้ยจังดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 มันเป็นโฉบอ่ะ
อุ้ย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 ข้างล่างข้างล่าง
อุ้ยมีสายมีสาย
เฮ้ยเจ้าโอ้โหตู้
นี่ อุ้ย อุ้ย
โอ้ยแม่งโดน
อุ้ย
เน้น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 แต่ยังอยู่ยังอยู่ครับ
เอ้ยแต่เลือดยังอยู่เลือดยังอยู่ยังยังไม่แดงยังไม่แดง
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยน
ไอ้ไม่ต้องเปลี่ยนยังไปได้อีกนี่มันยังไม่แดงเลย
ไปจะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมบอกแล้วต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนจริงๆลงไปไหนก็ได้
เออไปไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้ตาย
ยิงก่อนยิงก่อน เอ้ยโอ้โหแม่งกูโดนยิง
กูจะตายเนี่ย
นั่นไง
โอ้โหแม่งเอ้ย
ทำไงดีนะมันแบบ ง่ายๆโอ้โหมาไงวะนั่นอ่ะ
แต่ถ้าเป็นรถอ่ะโอ้โห
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยกูไม่มีปืนเนี่ยโอ้เหยียบกูโดนเหยียบกูโดนเหยียบกูโดนเหยียบมึงลงน้ำแต่กูโดนเหยียบกูโดนซ้ำอีกพ่อมึง
กูลงน้ำเลยจังหวะนี้ดุ๋ม <laughs>
โอ้โห
กูลงน้ำแล้วหนูลงน้ำแล้วค่ะไม่ไม่อยู่หรอคะ
โหดเกิน แม่งซ้ำกูแบบ
<laughs> จังหวะนี้
แม่งมันมันกูล้มอะมันซ้ำคนล้มว่ะแม่งดราม่าดิดราม่ามาดิ
กูไปแล้ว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 
แม่งเอ้ย
ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
ซ้ำคนล้มดีกว่า
ไปแล้วกูไม่รู้ดูจะฮู
เร็วมาก
แบะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าน้ำ กูก็โดนตาม กูนึกว่าน้ำไอ้เลวเว้ย แม่งเอ้ย แม่งกูกดปุ๊บมุมกล้องเห็นพอดีฮะกูนึกว่าน้ำเย้
<laughs>
เลวมากเลยชี้โพให้กูตายอ่ะ
โอ้ยสนุกจริงเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะโดนลงตามด้วยนะอันนั้น
กูน้ำตาไหลเลย ไม่กูนึกว่าน้ำไงกูกดสี่เหลี่ยมแล้วไงแล้วก็กูเพิ่งเห็นว่ามันเป็นเป็นเดินเนี่ย
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ GTA San Andreas นะรอบนี้มากับเอ่อตัวละครจากเกม Hyper เอ่อไดเอ่อเอ๊ะลืม
อะไรวะ อะไรวะ ไฮเปอร์อะไร
Hyper Dimension อ่า Neptunia นะครับผมแม่
อ๋อเออ
ลืมซะแล้ว
แม่งชื่อเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนรุ่นรุ่นรถเลย
พอดีว่าน้องคนหนึ่งเขาขอมาเราก็เลยเล่นให้ดูนะครับผม
ใครใคร คนเนี้ยคนเนี้ย
คนนี้เลยคนนี้เลย
โอ
ตัวละครชื่ออะไรนะบลังกับเวิร์ดนะครับผมสองตัวละครนี้ที่เราเล่นนะครับผม
้ยได้อยู่ คน คนในบลังคนในเวิร์ดวะ
ลูกพี่ไงลูกพี่เป็นเวิร์ดเวิร์ดส่วนผมเป็นบลังชื่อ
อ๋อ โอเค
ดูยังไงมันก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะ
อุ๊ย
เหมือนแบบ
กูแย่งก่อนเลยแย่งก่อน
นาย นายคิดเหมือนกับเราไหม มีหนึ่ง
เอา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 กูขึ้นไป
ได้อยู่ได้อยู่ ของฟรีนี่
เฮ้ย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 นี่ไง อ้าวมึงดึงกูลงหาพ่อมึงเหรอ กูปลิวติดเสา
<laughs>
ไอ้ มึงดึงกูทำไมวะ ไอ้เหี้ย
ว่าจะไม่ขำแล้วนะ
โอ้ยไอ้กูขึ้นได้แล้ว
<laughs> นี่ไงมีอีกลำนึงก็ไปเอาอีกลำนึงดีนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออกูรู้แต่กูโกรธมึงอยู่อ่ะ กูโกรธมึงอยู่นะมึงรู้ปะเนี่ย แม่งโอ้โห
I tell you what, one time, shut the fuck
ไม่ได้เลย ตังกู แม่ง อะไรวะ
มันแบบคือแบบ
โอ้
<laughs> โอเคก็ถ้าใครอยากให้พวกเราเล่นตัวละครอะไรหรือ mod แปลกๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ไม่ต้องเอาตัว skin แล้วนะ เพราะว่า ว่าจะเลิกเล่นนะครับผมเออมันมันซ้ำๆเบื่อๆนะครับ
อ่า
ก็ไป
เอาเลย
หา mod อะไรแปลกๆมาให้พวกเราเล่นได้นะครับ
ใช่แปลกๆแปลกๆอ่า quest ก็ได้บอกแบบเจาะจงว่าให้เล่น quest อะไรอะไรเงี้ยอ่าบอกมาเลยเลย
อ่า ประมาณนั้นก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝาก
อ่า
กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับผม
ครับผม
โอเค แล้วเจอกันนะครับวัยรุ่นแล้วเจอในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับ
ครับผม
ก่อนที่พวกเราจะถูกจับนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ใช่ ไม่เราไม่ได้มันไม่จับนะแต่ยิง